อะไร
ไป ของ10 บาท
อ๋อข้าวเหนียวปิ้ง10 บาทเหรอ
อืม ไส้กล้วย
ไส้กล้วยนี่ก็ เผาสองเตาเลย
ไส้กล้วย
มันมีไส้อะไรบ้างไส้อะไรบ้างนะคะเจ้าไส้
ไส้เผือกกับไส้กล้วย
เอาเผือกอะ
อืม
เอาเผือก เขาเรียกอะไร
เกียง
เอาสองอันค่ะ เขาเรียกว่าเผือกเผาหรือว่าปิ้ง
เนี่ยปิ้งเนี่ยข้าวเหนียวปิ้งเออ
เอาปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง
อันหลบใช่ไหม
ข้าวเหนียวปิ้งมันปิ้งขนมปังปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง ครบวงจรเลย
อันนี้สั่งไว้ใช่ไหม สั่งไว้ค่ะ อ๋อที่สามแผ่นเมื่อกี้ใช่ค่ะ
ลืมไปแล้ว ขนมปิ้งปังปิ้งเตาถ่าน
ใส่นมนะ ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเหยื่อด้วยเหรอ
หอมเลย
เอาอะไรคะเผือก
เผือกค่ะ
เกียง
สองอัน หอมเนยนะ ลืมแล้วได้
20
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อมันหอมนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรคะไส้แตกเนี่ย
กล้วยหักมุกจ้ะ
อ๋อกล้วยหักมุก นี่กล้วย
ลูกละ10
ไส้แตก เวลามันแตกมันสวยดีนะย่างคนเดียว
เปล่าไม่ได้แตกเขากรีด
เอากรีดหรือมันแตกเองอ๋อ
กรีดจ้ะ
กรีดเนี่ยแตกเองมันจะไม่สวย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเราจะต้องกรีดใช่ไหมกรีดให้มันแตกโอ้โห
กรีด
อะไรกันเนี่ย
คนเดียวสองเตาเลย <laughs> โอ้โห นี่เลย
กรีดให้มันแตก
อ๋อกรีด
ระวังรถ
รถนะตรงนี้รถเยอะ
เขาเรียกกล้วยหักมุกไส้แตกอ๋อปลาขายนี่เลย
ลูกละ10จ้า
อ๋อ
กรีด
อ๋อในกรีดยังไง อ๋อแล้วก็แบบเอาอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อนี่เลยโอ้โห ป้าขายทุกวันใช่ไหมคะเนี่ย
ขายทุกวันจ้า
เป็นเตาถ่านขายมานานหรือยังคะเนี่ย
ตั้งแต่ป้ายังสาวๆ
ไปดูแม่สาวๆเนี่ยนะ
ขายตั้งแต่สาว
อันนี้เลยตรงนี้เลยทำแบบนี้เลยนะสองเตานี่เลยเตาถ่านนี่เลยนะคะ นี่
ขายตั้งแต่สาว
โอเค
30 กว่าปีแล้ว
ที่ตลาดบางแคนะ30 กว่าปีแล้วนี่เลยเตาถ่านแบบนี้นะคะ นี่เลยมีข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวโพดปิ้ง
ปิ้งข้าวโพดปิ้ง
ขนมปังปิ้งมันปิ้งมีหมด
อยากกินมาได้เลยค่ะ
อยากกินมาได้เลยนะคะ
แต่ป้าออกสายหน่อยนะเน้นป้าออกสายหน่อยนะ
<laughs> นี่เลยนะคะ
อย่างนี้เลยนะคะ
เขาเรียกซอยอะไรบ้างเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไร
อ๋อซอยแสงฟ้าเก่าจ้ะ
ซอยแสงฟ้าเก่านะคะ ตลาดบางแคนะคะมาได้เลยนะคะ
ค่ะใช่เจ้า
นี่เลยป้าเขาทำให้ดู กล้วยหักมุกปิ้ง ต้องแบะออกอย่างนี้นะคะ มันถึงจะสวย นี่ กล้วยหักมุกไส้แตก นี่เลยก็จะเป็นอย่างนี้นะแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ๋อ ตอนแรกหนูนึกว่ามันแตกของมันเอง ไม่ใช่ใช่ไหม
ถ้าแตกเองมันไม่สวย
โอ้มันไม่สวยเราต้องแบบ ต้องจัดการให้มันแตกสวยๆ
ใช่
นี่โอ้ นี่จะได้สวยแบบนี้
กรีดให้มันสวยๆมันก็จะน่ากิน
นี่เลย10 บาท อันนี้ก็ 10 บาทแล้วถ้าข้าวโพดเนี่ยฮะ
ลูกละ ใช่ ข้าวโพด20
ข้าวโพด20ขนมปังเท่าไหร่คะ
ขนมปัง3 แผ่น20
3 แผ่น20อ๋อ นี่เลย ถ้ามันพวกนี้ค่ะป้า
ได้เปรียบดีนะ มันหัวละ10หัวละ10เท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ นี่เลย โอเคป้า
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
อันละ10 บาทจ้า
มาหนุนได้ค่ะ